หากใส่เนาะ โอ้ หมานหมาน
คันเอาลงแบบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ ถืกแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
หมานหมานพี่น้อง คน
ว่าแล้ว หมาน ใส่ปั๊บก็ถืกปุ๊บ
หลายพอสมควร หลายเติบเลย เก็บหอยกี้แด่มื้อนี้ก็ผู้บ่าวจี่หอย โอ้ย จี่รุ่นนี้เลยบ่นี่
หมดมื้อมื้อนี้ เอาขี้เหอะขี้เหงื่อออก
<laughs> พอได้กินแลงพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ปลาดุกแล้วก็ปลาสูดเนาะ ปลาขาวปลาเค็งนี่แหละ เอา สบายดีพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวซีมาฮอด อันนี้จุดบ่อนสิใส่มองแล้วก็ตึกแหพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวซีชนบทลาวเช่นเก่าเช่นเคยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่าวซีพาอันนี้ทีมงานเนาะมาหากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามห้วยตามฮ่อง ก็คืออันนี้ห้วยแต้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็นี่เด้พี่น้องเอ้ย พี่เขยกับอันนี้น้องชายเพิ่นก็ลงมือแหละ ใส่มองเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งเบิ่ง ป๊าดโธ่ อยู่ลุ่มพุ้นเลิกกว่าเด้อ นี่ๆ อยู่นี่นี่ ใส่มองแล้วก็ไปตึกแหเนาะ เดี๋ยวบ่าวซีก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มา ติดตามมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้ปลาก็งมหอยกี้นี่แหละเนาะ ดักลัดแต่โจ๊ะโจ๊ะเอิง เนียม แต่แอละดัก แต่เนี่ยบ่โดดเสือนี่หยา เออ ดักลัดไปได้ละจะเวมึงกล้องหน้าละบ่
ดักลัดจะเวแม่
ปีกายไปชื่อนี่คอยมาครับ อันนี้น้องชายเลิกมาใส่มองคือกันนี่แหละ ได้ปลาค่อใหญ่ได้อยู่นี่เด้ ย่านว่าปีนี้มันบ่มีปลานี่แหละ
เป็นไดหึ เขามัดมองนี่
เอา ก็สิได้ลงเนาะ นี่ บ่าวซีก็ได้ตึกแห แหเผาพี่น้อง
ตึกที่ว่าหมู่แกะมอง
อุ้ย กล้าลงน้ำไว้เอ้ย หนาวนี่ <laughs> ໂອ້ຍ ໂທລະສັບກລີຕະດາກະໂຍໄອ ຢູ່ ທຸ ບໍ່ໄດ້ເປີດປະຕູໄດ້. <laughs> ໂອ້ຍ ກາບໄວ້ເອີຍ ເອົາ ລຸຍ ຮຶບ ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ຕາຍ. ໂອ້ ເລິກ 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 ໂອ້ ໂອ້ ນ້ຳນີ້ເລິກຂະໜາດ. ໂອ້ ແຕ່ດຽງນັ້ນໃຫ້ເດີງ ແນ່ ໃສ່ຂ້າງໆ ມື້ດຶງໄດ້ແຕ່ໃນບັງຕື່ນເນາະ. ໂອ້ຍ ດອກຈອກມອງແລ້ວ ດອກຈອກຢູ່ນົກແລ້ວ.
ມອງຍັງໂຫດ
ມອງໃຫ້ແກະໂຕບໍ່ ແຕ່ມາຕໍ່ດອກດັກ ຈູແນ່ ເອີ ໄປ ໂອ້ຍ ໄປເອົາແຫກ່ອນ ໂອ້ ໄປເອົາແຫກ່ອນ.
ຈະໃຫ້ FC ເຂົ້າໃຈເລື່ອງນ້ຳມັນເປັນ
ໂອ້ ເລິກທີ່ສຸດ. ນີ້ລູກຕົວແຫ່ງເບຣະມັງ ຕ້ອງບາດຈະລັງ <laughs> ເວ້ນນີ້ຄືເລີຍ ນີ້ໄປສະບົດສະບົດ. ລອງຕຶກເບິ່ງ ຈັກບາດຈັກໄດ້ນີ້. ບໍ່ວ່າຢາກຄຳລະບໍ່ຈັກ ບາດງ່າຍ ເອຽງ ຈັບ
ອຽງນະ ຈວກຕາມບາດຕາມພວກ
ຕາມວິຊາ ຕາມພາສາເນາະ
ຕາມວິຊາ
<laughs> ຕາມວິຊາໂຮງຮຽນນະເດ້.
ຮຶບ
ໂອ້ຍ ແອ ອັນເປັນລະ. ໂອ້ ປາໂທ້ ເລິກ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ເລິກທີ່ສຸດ. ໂອ້ ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ປາໃຫຍ່ກໍເອົາປາ
ນັ້ນລະແມ່ນ ຢ່າໂຮມໆເລີຍ ດາກລະແມ່ນເດ້. ເປີດລ້ຽງມາເລີຍ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຮຶບ ຕົງເດ້ <laughs> ໄດ້ກະສຽດເປັນເກາະຕີນ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢູ່ແລ້ວນະນີ້ ຍັງເຫິງ.
ໂອ້ຍ ດັງເດີດຽວດູດ. ໂອ້ຍ ດູດເອົາໄປ ກິໂລ
ເດບປຸນເດບນະ ຂະໜາດບິດບອກຄອນວະ ຍົກແລ້ວບໍ່? ຮຶບ
ໂອ້ ຄອນຕີລະນາຊີເອີຍ. ໂອ້ ຈຳໝົດ
ຕອນເຕີພໍ່ບຸນນະ ຮະ ລອງບິດຄອນກໍດອ ໄດ້ອຶມລະຄອນເອງ.
ໂອ້ ໄປຕິ ໂອ້ ໝົດຕະໝົດເດ້
ໝົດຕະໝົດເດ້ ປະໄງບອງເຂົ້າໃຈມັງເບຣາ.
ໂອ້ ໂອ້ ຄືກາໂຣໂຕນ ຮຶບ.
ວ່າໄງ ຈວນມອງອັນເດີມ ໂຣຍເລີຍ.
ໂອ້ ທາງອັດຊື່ໃຫ້ເດີ
ຢາກຕູ້
ບໍ່ວ່າ ຄອຍ ຢ່າບອກເດ້.
ຢ່າໂຣຍ
ປະແໜ. ປະຍຳໄດ້ນະກະເຍົາໄອ <laughs> ດິ
ກະເຍົາໄອແຫຼະມອງ
<laughs>
ນີ້ນະ
ຍາກເດີ ມັດເອີຍ ຍາກທີ່ສຸດເດ້. ຮຶບ ຮຶບ ແບບ
ມາຕິງມອງເດີ
ເຕະປຸເຕະປຸເດີເນາະ.
ໂອ້ ຕະງອກລະ.
ເອີຍ ບໍ່ຖວກ. ເມື່ອວ່າຄົນຄັກໆວ່າຍົກວ່າ ຄື 500 ດອງ ເອົາເລີຍ ອີຕິກເຈັດຮ້ອຍດູ
ນະ ໂຣຍອີກຈວດ ນະ ຕະໂບດ
ຈຸດເອີຍ ເຍອະແຕ່ເລີຍ ເສຍ ອັນເຈົ້າເຈັດຢາ
ມອງເລີຍ ເຕັມຕຶ້ງມອງ
ເອີ ມອງໄປ ບໍ່ມອງລາວ ຕາລຄືກັບ ໂອ້ ຕະຄອນແອເດ ເສື້ອໄຣເດ້.
ລອງກິນອັນເນີ້ຍ ຄຸຍຕຸຍ
ເຮັດຈວດມາເດີນາທີ
ທາງໃດ ຖືກແລ້ວບໍ່? ໃສ່ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ຫາກະໃສ່ນີ້ຖືກປຸບເລີຍເດ້ ມານ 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 ໂອ້ໂຫ ນ້ອງຊາຍນີ້ຄົນມານເນາະ ກລີໄດ້ແປດບັກກລີຮະ. ໂອ້ ມັນອອກຄືນເດີ ຈັ່ງໃດເດີ ຫັ້ນເດີ ມອງໜ້ອຍ ມອງຫັດຊີ ເຈົ້າບໍ່ມອງຕິ ຄືແຕ່ເບິ່ງໃຫ້ ມອງແກະເຕີ ใช่
คนมันสิมานนี่ เอามองลงปั๊บก็ถึกปุ๊บ
ปลาเข็ง โอ้
เอาลงปุ๊บก็ถึกปั๊บ
จักโตถึงหมองนะ
ตัวเดียว
ตัวเดียววะ หาไก่ใส่เนาะโอ้มานมาน
คันเอาลงแบบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บก็ถึกแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
มานมานพี่น้อง ปลาต้องคือสิลายได้อยู่นี่เนาะ
จากเด้ ถ้าเบิ่งจันนายก็ถืออีก
โอ้มันมีคอนนี่นะมันมักอยู่บ้านเก่าบ้านเก่าเนี่ย
เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เจ้ามาแน่
<laughs> มานมานมาน โอ้ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มาบาดดิ
มานมานมานเอา บาสิกาสิได้ใส่หมองหักใส่บ่ทันแล้วเนาะ ฮะ โยโยโยคือไอ้ กันละบ่หวะ แม่นบ่ดังจุดบ่เด้อ
มันแม่นบ่
แม่นดอก บ่แม่นดอก
โอ้ยคอมันจะปุ่นตัว
เออนี่เด้อยู่นี่
โอ้ย
โอ้ยหางมห้อยกี้ห้อยอันนี้ละห้อยปะกวงนั่นแหละ นี่ ได้ห้อยกี้เนาะ ป้าก็ได้3โตละ4โต5โตละ
เอา
เอ้ หมอพาน
มาผ่านมาตัวเดียว
มันผ่านมาตัวเดียว
ทนชนะก็ได้ดอก
แม่น
ชนะก็ถือ
บ่แม่นวองลุงบ่บักยาหั่น ยินบ่ยินบ่
ไม่ได้ยินเลย
นี่นี่นี่บ่นี่นะ
โอ้นี่นี่
เฮ้ยไปยังมันลุ้นบ่บัก ใช่ใช่ใช่คอยได้ ตัวแอะเต้นดู
อุ้ยค่ะค่ะ
บ่ว่าปลาดุก เลิกพอสมควรนะว่ามันออกคืน ยะ อ้าว
ไม่เห็นแล้ว
เอาแล้วมองน้อยโพด เนาะ
ไม่มันขาดแน่
โอ้มองมันขาด <laughs>
โอ้ย
โอ้คิดว่ามันอันนี้ ปลาตามองมันอยากคิดว่ามันอันนี้เนาะมันอยู่ ไปมามันบ่อยู่ มันหลุด
มานบ่มาอีกแล้วบ่
มานพี่น้องมา นี่นี่นี่ ปลาชุดพี่น้องเอ้ย หากันใช่เลย ปลาชุดใหญ่พี่น้องเอ้ยคอยเด้อคอยเด้อ
คือว่ามานแต่คอยผู้เดียว
นี่ มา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 พี่น้องมาเบิ่งหน่อย นี่พี่น้อง ปลาโถ คนมันมาน
ว่าแล้ว ใส่ปั๊บก็ทึกปุ๊บ
<laughs> มาหน่อย คิดว่าปลาคอได้บางอย่าง โอ้ยอย่า อีเห็นบ่บักเด้ง
เห็นบ่คนหากินมันนี่
จังซี่คนมันมาเนาะ
อืม
พอได้กินแรงพี่น้อยนี่ ได้ปลาดุกแล้วก็ปลาสูตรเนาะปลาข้าวปลาเข่งนี่แหละ นี่ เบิ่งเอาอันนี้นี่เม็ดชักอันนี้นี่ อู้ตัวนี้นี่ไผเว้าเนาะ
เฮ้
เมื่อกี้ตัวนี้มันเน่านะ เกือบเครื่องสอบ เออ ไปกินมื้ออื่นเนาะ อุปกรณ์มื้อนี้นี่นะ โอ้ยตึกแหบ่ได้น้ำมันเลิกลายหลาย ป้าโถ
ก้อนมีแต่ น้ำไข่ มัดมือมันนี่ เอาขี้เหอะขี้เหงื่อออก
<laughs> แน่นอนแหละ
จึงเลยเบอร์เคยไปสอนในเพชรบูรณ์
โอ้เนี่ย
แต่ก่อนบ่แม่นมันสิมีนายครูคือเดี๋ยวนี้ นายครูมันหายาก นายครูผู้เดียวสอน4-5ห้อง บ่เห็นนำดอกได้ยิน
แต่ก่อนบ่
เขาโซ อืม
โอ้
อยู่หัน2-3 ปี ปี4ปี
เขตสมบูรณ์
อืม เรียน
เขาเอิ้นว่าบ้านบ่บ้านเขตสมบูรณ์บ่
ก็สิแม่นติ ก็ได้ยินเขาเอิ้นแต่เขตสมบูรณ์เขตสมบูรณ์นะก็บ่ทันได้ไปเห็นคือกัน จักมันเป็นบ้านจักเป็นเมือง
เขตสมบูรณ์และบ้านเขตสมบูรณ์
โอ้ เป็นบ้านเนาะ
อืม
ท่านเคยไปเกือบได้ไปเทื่อหนึ่ง
บ้านรุ่นน้องเฮาไปเนาะ
ไปแล้วคนสลี มันบ่มีบ่คือบ่แม่นคนปกติคือเฮา
อันนั้นบ่แม่นอันนั้นเขาเอิ้นว่าคนไปจากหาเงิน
โอ้ย ข่อยหาแล้วแถวมอบ่เห็นสิมีจักผู้ใดสิเฮ็ดเหี้ยให้หา
ขี่รถตอนนี้ฮอดอัตตปือยังบ่เห็นเนาะ
คนดุไปนั่นเขาเอิ้นบ่แม่นคนบ่รู้จักหาเงินหรอกหาบ่หาไกลดอกแต่มอก็มีคือกันเงินให้หา ขึ้นกับเฮาดุดอก คันบ่ดุ ไปฮอดต่างประเทศก็ยังบ่ได้เงินกลับมาคือเก่า
แม่น
คันเฮาดุบ่หาไปฮอดหันดอก อยู่ไสก็เฮ็ดก็ได้เงินหมด
อู้ยป่านี่ลายขนาดเด้อ ป่าขี้เหินดอกเนาะ
<laughs> บ่อยากสิเว้าแต่สิเว้าสู่ฟัง อันแกะป้าปลาเนนี่บ่ เต็มซอบเพิ่นบ่
เต็มแล้ว
สองดา อันนี้ติมันแกะซื่อๆมันกินบ่ได้ ยอมใจไปหมดมื้อ
คุ้มค่าแล้วเนาะ
ยัง มื้อหน้าแก้มือใหม่ ไปห้วยมองพุ่นนะ
ไปติมี
ซับสเก็บ
โอ้ยบ่หามีเวลานะญาติเวลานี่ไปเนาะ
<laughs> บ่มีมันบ่มีเวลาดอก บ่มียามดอกมีเวลา
เว้าเรื่อง แม่น มันก็ติดไปจังโอเค เติมปันน่ะ
บ่ได้ยามมันกระตุกแต่มัน
นั่น
ดังเสร็จเนี่ยบ่
บ่หมดสิตัวบ่ได้
กูบ่ให้กู
เอาพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็บาวซีก็ได้อัปเดตส่ำนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากอันนี้เฮามาตึกแห่แล้วก็มางมหอยกี้แล้วก็หอยปลากวงพี่น้องเนาะหอยปลากวงกับหอยกี้ก็ได้หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าป้านี่เฮาได้พอได้กินแลงพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมไปติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ